คลิปนี้ขอแสดงความยินดีกับแฟนผีทุกคนนะฮะ ซึ่งสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยก็ประกาศอย่างเป็นทางการสำหรับการคว้าตัวแอนโทนี มาร์ติอัส ดอสซันโตสหรือว่าแอนโทนีจากสโมสรอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมนะฮะสนนราคาเนี่ยก็อยู่ที่ 95 ล้านยูโร บวกส่วนเสริมอีก 5 ล้านยูโรนะฮะ รวมเป็น 100 ล้านยูโรนะฮะ ถ้าตีเป็นเงินปอนด์เนี่ยก็จะประมาณ 85 ล้านปอนด์นะฮะก็ถือว่าเป็นราคาที่สูงพอสมควรสำหรับดีลนี้ของแมนยู แต่ว่าเทนฮากเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าเขาอยากได้ตัวของแอนโทนีมาร่วมทีมด้วยนะฮะ ส่วนแอนโทนีก็อยากจะย้ายมาแมนยูเช่นกัน ซึ่งตลาดในตอนนี้เนี่ยของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยแอนโทนีก็เป็นรายที่ 6 นะฮะ ต่อจากไทเรลมาเลเซีย ริซันโดมาติเนส คริสเตียนอิเร็กเซน คาเซมิโร่ แล้วก็มาตินดูบราฟสกานะรายล่าสุดนะครับ หลังจากได้แอนโทนีมาเนี่ยเทนฮากก็มองว่าแอนโทนีเนี่ยจะเป็นตัวเลือกเบอร์ต้นๆในการลงสนามให้กับทีมแมนยูนะครับ แต่เขาเนี่ยก็บอกกับแนวรุกทุกคนว่ายังไงทุกคนก็จะได้สลับกันลงอยู่แล้วนะฮะก็เป็นคำมั่นสัญญาที่เทนฮากบอกว่าจะได้ลงทุกคนแน่นอนนะครับ ก็เป็นดีลที่แมนยูแฟนแมนยูก็ดีใจนะว่าได้แอนโทนีมาลากเลื้อยในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดนะครับผมสำหรับเกมกับเลสเตอร์ซิตี้นะครับในวันที่2เนี่ยแอนโทนีเนี่ยจะไม่สามารถลงสนามได้นะครับเนื่องจากเรื่องของ Work Permit เรื่องของการลงทะเบียนนักเตะนะฮะก็ต้องรอติดตามต่อไปว่าในเกมกับอาร์เซนอลเนี่ยแอนโทนีจะมีโอกาสลงสนามหรือเปล่านะฮะอย่างแรกเลยต้องมาซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมก่อน ก็ต้องรอติดตามข่าวกันต่อไปนะครับถึงยังไงก็เป็นข่าวดีกับแฟนแมนยูนะฮะก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ